สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะ แดด ร่มลมตกแล้วค่ะ มาเปิดตู้แล้วก็ชมบอนสีของเรานะคะ มาอยู่ใกล้ ท้องไร่ท้องนา เป็นยังไงบ้างค่ะ ปราสาททองของเราก็ดูแข็งแรงอยู่แต่ว่าผิดว่า น่าจะร้อนเกินไปสักหน่อยค่ะเพราะว่าดูใบเขาดู ขอบใบก็เป็นหยักๆเริ่มหยักๆทุกใบแล้วนะคะเหมือนกับว่า ไม่อยากจะใบโต ต่อไปแล้วค่ะ ใบนี้คือใบ ล่าสุดนะคะใบล่าสุดกลางใบเต็มที่แล้ว แต่ว่าก็ รู้สึกจะใบไม่ใหญ่เหมือนใบพี่ๆเขานะคะ แต่ว่าสียัง แดงฉ่ำดีอยู่ค่ะ ปราสาททองค่ะ ก็ลุ้นอยู่ว่าเขา จะมีหลอดใหม่มาอีกไหมนะคะ เพราะว่าต้นพี่ๆเขา เกือบจะทุกต้นแล้วที่ ไม่มีหลอดใหม่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ ช่วงกลางวันเราก็ มาแยกลูกของสุชาดาให้ มีหน่อ สุชาดาของเรามีหน่อเล็กๆอยู่2หน่อค่ะ ก็เลยปฏิบัติการแยกออกตั้งแต่ กลางวันแล้วนะคะ นี่คือใบหนึ่งต้นหนึ่งนะ อีกต้นหนึ่งต้นเล็กๆค่ะเขาเป็น ไม้แยกหน่อมา ของนางสุชาดานะคะคอยลุ้นต่อไปว่า เขาจะโตให้ไหมนะคะ เพราะว่าดู รู้สึกว่าต้นแม่เขาก็หัวนิดมีหัวนิดเดียวนะคะ เขาก็ ช้าเหมือนกัน มีหัวนิดหัวน้อยๆเองนะคะหัวน้อยๆของสุชาดาเราก็เลย แยกออกมานิดหน่อย แต่ว่าต้นแม่เขาก็มีหลอดใหม่อยู่ค่ะก็เลย คอยลุ้นคอยเชียร์ว่าเราแยกออกมา2หน่อนี้ จะโตไหมนะคะสุชาดาค่ะ ได้2หน่อแล้วนะคะ แต่ลุ้นว่าจะโตหรือไม่ ต้นแม่เขารู้สึกมีอายุเยอะแล้วเขาก็ใบโทรมๆค่ะไม่ค่อยจะสวยค่ะ ก็เลยเหลือไว้แค่2ใบนะคะพอเป็นพี่เลี้ยง ให้หลอดใหม่ค่ะ อีกต้นหนึ่งที่เราแยกหน่อให้วันนี้นะคะก็คือหนุมานค่ะ หนุมานเราได้มาตั้งนานแล้วนะคะเห็นเขา ลูกเขามี2ต้นนะคะ มีลูกตั้งนานแล้วแต่เราเพิ่งจะมีโอกาสแยก ต้นออกจากต้นให้วันนี้ค่ะ ลูกก็ลูกโตแล้วกำลังมีหลอดใหม่มันขึ้นมาเหมือนกันค่ะ แยกตัวออกมาก็มีหลอดมาด้วยเลยนะคะลูกของ หนุมานอมพระพราค่ะ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ขณะนี้เราก็มีหนุมาน เป็น3ต้นแล้วนะคะ ด้วยความอนุเคราะห์ของสวน วิสาหกิจชุมชนค่ะ บ้านสำราญราษฎร์เขาให้มา เลี้ยงต้นหนึ่งนะคะคือหนุมานอมพระปลาต้นนี้ เราก็เลี้ยง จนโตแล้วก็ได้แยกหน่อไป2กระถางนะคะรวมแล้วก็เป็น3กระถางค่ะ จากสวนวิสาหกิจชุมชนบ้านสำราญราษฎร์ให้มาค่ะ ไม่ซื้อไม่หานะคะท่านแถมมากับต้นอื่นๆค่ะ ด้วยความขอบคุณค่ะ เราก็มาลุ้นมาเชียร์ต่อไปว่า เราแยก เขาออกมาแล้วเขาจะโตไหมนะคะโตได้ขนาดไหนค่ะ บอนสีของเราที่เราย้ายมาอยู่บ้านนอกนะคะ ก็ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่นะคะดูซูบโทรมอยู่ค่ะ แต่ละต้นก็มีใบที่ตายไป ทุกต้นอยู่ค่ะ ดูแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าที่ควรนะคะไม่เหมือนอยู่ที่เดิมค่ะ อากาศแถวท้องนาเขาก็จะ ร้อน อากาศร้อนแรงอยู่นะคะ เพราะว่า แดดแรงลมแรงค่ะไอแดดแรงมากค่ะ ก็น่าเห็นใจอยู่ขณะว่าเราก็มีแสลมคุมให้อยู่นะคะ เขาก็ยังดูโทรมอยู่ค่ะ ดูชัดเจนว่าเขาสู้แดดไม่ค่อยจะไหวนะคะ อันนี้ก็คือ ชินบัญชรค่ะ ชินบัญชรของเราโตเป็นสาวแล้วค่ะต้นนี้ ชินบัญชรโบราณนะคะนำมาอยู่ บ้านนอกด้วยกันค่ะ นี่ก็ทศกันนะคะมีหลอดใหม่ใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะใบใหม่ก็กลางใบแล้วค่ะ แต่ใบไม่ใหญ่ค่ะเพราะว่าหลอดเขาผอมๆเองนะคะ เดี๋ยว วันต่อไปเราก็จะ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะเพราะเผื่อเขาจะใบใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ